ตอนที่เจ็ดสิบสามการหยั่งเชิงของบัณฑิตหนุ่ม หลินเว่ยเว่ยหัวเราะคิกคักและแซงทำหน้าซื่อตาใสข้าไม่ได้ทำดอกไม้ไฟแล้วจะรู้สูตรดินปืนได้อย่างไร เจ้าคิดมากไปแล้ว หือให้ตายข้าก็ไม่ยอมรับเด็ดขาดดูสิว่าบัณฑิตน้อยเยี่ยงเจ้าจะทำอันใดข้าได้ กล่าวจบนางก็เดินเข้าไปในครัวอีกครั้งเจียงโม่หานมองตามหลังอย่างเคร่งขรึมและขมวดคิ้วมุ่นลึกเข้าไปในดวงตาของเขาคือความมืดมิดที่มองไม่เห็นปลายทาง หัวหมูตุ๋นเสร็จแล้วหลินเว่ยเว่ยเฉือนแบ่งออกมาหนึ่งจานขณะที่ยังร้อน จากนั้นนางก็ปรุงรสด้วยกระเทียมสับและน้ำมันงาแล้วไปอุ่นหมั่นโถที่ขาวนุ่มสองสามลูกหมั่นโถขาวเนียนกับเนื้อหัวหมูตุ๋นถือเป็นความเพลิดเพลินของการลิ้มรสชาติอาหาร อร่อยมากเนื้อหัวหมูทั้งหอมทั้งเหนียวนุ่มถ้ามื้อเย็นข้าทานซี่โครงน้อยลงหน่อยคงดีเจ้าหนูน้อยลูบหน้าท้องที่ใกล้อิ่มเต็มทีพลางลิ้มรสชาติอย่างทอดถอนใจและเสียดาย หลินเว่ยเว่ยตีไปที่ท้องกลมๆของเขาพลางหัวเราะเนื้อหัวหมูที่หั่นไม่กี่ชิ้นนี้ก็เพื่อให้พวกเจ้าลองชิมผู้ใดใช้ให้เจ้าไม่รู้จักหักห้ามใจจนทานไปเยอะถึงเพียงนั้นเล่าหัวหมูตุ๋นไม่มีขางอกวิ่งหนีเจ้าไปที่ใดหรอกเจ้าไม่คิดเก็บไว้ทานวันพรุ่งนี้เลยหรือ เจ้าหนูน้อยหัวเราะคิกคักแล้วตอบว่าเพราะฝีมือของพี่รองยอดเยี่ยมข้าจึงอดใจไม่ได้จริงๆพี่รองพรุ่งนี้ทำไปส่งให้พี่สามศักดิ์หน่อยเถิดเขาอยู่ที่สำนักศึกษาจึงไม่ได้ทานน่าเสียดายเหลือเกิน นางวงข้อศีรษะเล็กๆของเขาแล้วกล่าวว่าอากาศร้อนเช่นนี้กว่าจะถึงในเมืองคงเสียก่อนพอดีรอให้พี่สามของเจ้าหยุดพักค่อยให้พี่รองทำอีกก็ได้หัวหมูหนึ่งหัวราคาไม่กี่อีแปะหรอก เจ้าหนูน้อยจึงกล่าวอย่างยินดีว่าโชคดีที่ปีหน้าข้าไปเรียนแค่สำนักศึกษาตระกูลจงที่หมู่บ้านข้างๆไปเช้าเย็นกลับได้ทานข้าวที่บ้านตั้งสองมื้อเชียว นางหวงถลึงตามองเขาหนึ่งทีแล้วกล่าวว่าในหัวคิดแต่เรื่องกินแล้วจะเรียนรอดหรือไม่แม่คิดว่าเจ้าอย่าไปเรียนให้เสียเงินเปล่าจะดีกว่า เจ้าหนูน้อยร้อนตัวแล้วชี้ไปที่เจียงโม่หานเพื่อพูดแก้ต่างว่าพี่โม่หานก็ชอบกินเหมือนกันเขาก็เรียนดีมิใช่หรือผู้ใดบอกว่าชอบกินของอร่อยแล้วจะเรียนไม่ดีขอรับ ก่อนหน้านี้เจียงโม่หานทานอิ่มบ้างไม่อิ่มบ้างจนเป็นโรคกระเพาะหลายวันมานี้พอได้ทานอิ่มทุกมื้อโดยเฉพาะมื้อเย็นวันนี้เขาแทะซี่โครงหมูผัดเปรี้ยวหวานไปไม่น้อยแล้วเมื่อครู่ก็ยังทานเนื้อหัวหมูไปอีกเยอะจนตอนนี้ท้องชักเริ่มปวดขึ้นมาแล้ว อยู่ดีๆก็ถูกเจ้าหนูน้อยเรียกชื่อขึ้นมาเจียงโม่หานที่กำลังกุมท้องอยู่จึงพูดไม่ออก นับว่าข้าโชคร้ายหรือไม่ หลินเว่ยเว่ยมองมือของเขาที่กุมท้องอยู่ นางจึงลุกขึ้นแล้วเดินเข้าไปในครัวอีกครั้ง เจ้าหนูน้อยประคองท้องแล้ววิ่งมาตรงทางเข้าครัวก็เห็นว่าพี่รองได้ตั้งเตาอีกครั้งเขาจึงร้องโอดโอยว่าพี่รองท่านจะทำของอร่อยอันใดอีกพวกเราทานกันไม่ไหวแล้วจริงๆใช่หรือไม่พี่โมหาน สมควรแล้วดูเจ้าสิไม่รู้จักหักห้ามใจตนเองเลยหลินเว่ยเว่ยกลอกตาหนึ่งที ไม่นานนักบ๊วยต้มน้ำตาลกรวดสำหรับช่วยย่อยอาหารจำนวนไม่กี่ถ้วยก็ต้มเสร็จหลินเว่ยเว่ยตักมาหนึ่งถ้วยแล้วส่งให้เจียงโม่หานและกล่าวว่าเจ้าสาบานอย่างเต็มปากเต็มคำมิใช่หรือว่าจะไม่ทานหัวหมูตุ๋นสักคำเดียวทรมานท้องแล้วสินะโตขนาดนี้ยังทำตัวราวกับเด็กรีบดื่มน้ำแกงช่วยย่อยนี้สิ เจียงโม่หานส่งสายตาไปยังน้ำแกงช่วยย่อยดูท่าว่าคนที่ประมาทเลินเล่อเช่นนางจะสังเกตเห็นความไม่สบายของเขามิหนำซ้ำยังต้มน้ำแกงช่วยย่อยอาหารให้อีก ไม่ได้ นางมาจากที่ใดก็ไม่รู้จะประมาทไม่ได้ชาตินี้เขามีคนที่ต้องปกป้องจึงต้องใช้ชีวิตให้ต่างออกไปอีกครั้งจะประมาทไม่ได้เจียงโม่หานจึงเก็บความซาบซึ้งเอาไว้ เจ้าหนูน้อยพอได้ดื่มน้ำแกงช่วยย่อยลงไปไม่นานก็กระปรี้กระเปร่าขึ้นมาอีกครั้งเขามุดลงห้องใต้ดินแล้วตะโกนอย่างตื่นเต้นว่าพี่รองน้ำแข็งในหม้อดินเผาแข็งมาก อุณหภูมิของห้องใต้ดินต่ำกว่าข้างนอกหลายองศา ดังนั้นความเร็วในการแข็งตัวของน้ำย่อมเร็วเป็นธรรมดาหลินเว่ยเว่ยนำซี่โครงและเนื้อหัวหมูที่เหลือมาหั่นเป็นชิ้นเล็กใส่ไว้ในหม้อดินเผานางหัวเราะแล้วกล่าวว่าดินประสิวที่ทำน้ำแข็งนี้อยู่ได้ห้าหกชั่วยามเชียวนะพรุ่งนี้เช้าข้าจะมาเปลี่ยนถังน้ำอีกครั้งพอน้ำแข็งไม่ละลายเราก็สามารถเก็บอาหารไว้ได้ถึง สามสี่ วันเลย เจ้าหนูน้อยถามอย่างกังวลใจพี่รองจะไม่เป็นการสิ้นเปลืองดินประสิวหรือเช่นนั้นต้องเสียเงินไปเยอะมากแน่ น้ำที่ผ่านการละลายดินประสิวะแล้วสามารถระเหยกลายเป็นไอและตกตะกอนเป็นดินประสิวได้ใหม่อีกครั้งพอขูดออกมาก็สามารถนำมาใช้ได้อีกอีกอย่างดินประสิวก็ไม่ได้แพงมาก เจ้าน่าอย่าทุกข์ใจไปเลยหลินเว่ยเว่ยบีบจมูกเด็กน้อยเบาๆแล้วหอมแก้มเขาหนึ่งที เจ้าหนูน้อยกุมหน้าที่แดงของตนเอาไว้แล้วมองหลินเว่ยเว่ยอย่างขวยเขินไอหยาข้าไม่ใช่เด็กแล้วนะเหตุใดจึงมาหอมแก้มข้าด้วยน่าอายจัง วันต่อมาหลินเว่ยเว่ยบรรจุผลชิงอบแห้งทั้งหมดแปดสิบชั่งเข้าในกระบุงไม้ไผ่นางค่อยๆเดินผ่านหน้าบ้านของบัณฑิตหนุ่มด้วยความระมัดระวังแล้วเดินไปที่ทางเข้าหมู่บ้าน ท่ามกลางแสงแดดยามเช้ามีร่างสูงผอมราวกับต้นไม้หยกต้านละมะรางหนึ่งซึ่งมีรัศมีของเทพเซียนเปล่งประกายออกมาและปรากฏสู่สายตาของนาง เมื่อวานเจ้าไม่สบายท้องไม่ใช่หรือวันนี้ไม่ต้องไปแล้วหลินเว่ยเว่ยชื่นชมความงามและเสน่ห์ของบัณฑิตหนุ่มด้วยในตาวิบวับ เจียงโม่หานส่ายหน้าเบาๆเขาโบกพัดในมือแล้วกล่าวว่าข้าไม่เป็นไรแล้ว เมื่อก่อนตอนที่โรคกระเพาะกำเริบเขามักปวดท้องไปหลายวันแต่ไม่คิดเลยว่าเมื่อคืนพอได้ดื่มน้ำแกงช่วยย่อยได้ไม่นานอาการปวดท้องก็หายเป็นปลิดทิ้งหรือว่าเพราะช่วงนี้อาหารสมบูรณ์ร่างกายจึงแข็งแรงขึ้นมากโรคกระเพาะของเขาจึงทุเลาลง บัณฑิตน้อยเอ๋ยอย่าคิดว่าตนยังหนุ่มแล้วจะทำอันใดสุ่มเสี่ยงตามอำเภอใจได้ร่างกายคือต้นตอของทุกสิ่งหากไม่แข็งแรงทุกอย่างก็ไร้ประโยชน์กระเพาะบำรุงมนุษย์ส่วนมนุษย์เองก็ควรบำรุงกระเพาะถึงจะถูกหลินเว่ยเว่ยพูดเกลี้ยกล่อมอย่างจริงใจไม่หยุด เจียงโม่หานทำตัวไม่ถูกไปครู่หนึ่งก่อนจะถามนางว่านี่เจ้าเจ้ากำลังเป็นห่วงข้าอยู่หรือ มั่นใจหน่อยนำคำพูดของเจ้าประโยคนี้ไปตัดน้ำเสียงที่สงสัยออกแน่นอนว่าข้ากำลังเป็นห่วงเจ้าอย่ารำคาญที่ข้าจุกจิกเลยหากร่างกายของเจ้าไม่แข็งแรงการสอบและการเป็นขุนนางในอนาคตล้วนได้รับผลกระทบหมดเช่นนั้นปณิธานอันยิ่งใหญ่ก็ไม่มีผลตอบแทนดังนั้นเจ้าจงดูแลตนเองให้ดี หลินเว่ยเว่ยยื่นมือออกไปวางบนไหล่ที่ผอมแห้งของเขาแล้วตบอย่างนุ่มนวลสองสามที นางมีพละกำลังมากจึงกลัวว่าหากไม่ยั้งมือก็อาจทำให้ไหล่บัณฑิตหนุ่มหักได้ เจ้าแน่ใจจริงหรือว่าในอนาคตข้าจะสามารถเป็นขุนนางได้เจียงโม่หานย้อนถาม หลินเว่ยเว่ยเงยหน้ามองเขาแล้วหรี่ตามองไปทางแสงสีทองยามเช้าใบหน้ากลมรีสะท้อนกับแสงอาทิตย์ช่วยขับให้นางดูโดดเด่นยิ่งขึ้นเจ้าฉลาดถึงเพียงนี้แถมยังขยันอีกไม่จำเป็นต้องสงสัยไม่จำเป็นต้องลังเลเลยอนาคตที่สดใสและสวยงามกำลังโบกมือเรียกเจ้าอยู่วันข้างหน้าเจ้าต้องมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและอนาคตสดใสอย่างแน่นอน เจียงโม่หานทำตัวไม่ถูกอีกครั้งทั้งสองเดินเงียบไม่พูดจามาไกลมากเขาจึงเอ่ยปากว่าข้าเคยอ่านเรื่องราวแปลกๆมาพูดกันว่ามีคนสามารถหยั่งรู้อนาคตได้เจ้าเชื่อว่ามีคนเช่นนั้นอยู่จริงหรือไม่ หยั่งรู้อนาคตโลกกว้างใหญ่และมีเรื่องที่คาดไม่ถึงอยู่มากมายแม้มีคนเช่นนั้นอยู่แล้วจะเป็นเช่นไรฟันเฟืองแห่งโชคชะตาไม่เคยหยุดหมุนแม้ว่าเจ้าหยั่งรู้โอกาสในอนาคตแต่หากไม่พยายามต่อสู้ดิ้นรนหวังจะนั่งรอเก็บเกี่ยวประโยชน์เพียงอย่างเดียวแล้วสิ่งที่เจ้าหยั่งรู้จะเกิดขึ้นได้จริงหรือ อนาคตอยู่ในมือของเจ้าจะอยู่เฉยหรือทะยานขึ้นฟ้าก็อยู่ที่เจ้าพยายามหรือไม่หลินเว่ยเว่ยพูดปลุกใจ จู่ๆเจียงโม่หานก็หยุดแล้วหันกลับมามอง จากนั้นก็มีรอยยิ้มค่อยๆผุดขึ้นบนใบหน้าเจ้าคิดว่าคำพูดเช่นนี้เป็นสิ่งที่เด็กสาวชาวบ้านคนหนึ่งจะเอ่ยออกมาได้หรือ